เจ๋งอ่ะพี่หลุยเอาร้านสุกี้ร้านดัง2ร้านมาเปิดที่ร้านเราเลยเหรอ
ใช่น้องการประกวดแข่งขันครั้งนี้เขาจะมาวัดกันเลยว่าร้านไหนอร่อยกว่ากันร้านไหนมีสูตรเด็ดกว่ากันร้านไหนมีน้ำ
จิ้ม
น้ำจิ้มที่เข้มข้นรสจัดจ้านกว่ากันอะไรประมาณนี้
ดีกว่าปีที่แล้วเนาะเอาร้านอุดมซีฟู้ดมากินไม่ได้เลย
ปีที่แล้วพี่กินมันดีมากเลยนะเหมย
ดีเยี่ยมเลยเหรอ
ดีถอกก็ดี กินทันทีขี้ทันควัน
นี่อะไรเนี่ย จะให้กินสุกี้ไปพูดโวยวายร้านอื่นครับ
ร้านเลยต้อง
เดี๋ยวร้าน
ต้องจ่ายเขาต่อจองเลย สามจองต่อสามจอง โทรสามจองจัดจานโทรจัดจานเลยช้อนทานร้านเลยของคนร้านเลยเอาไปจะขโมยขโมยขโมย
ที่จัดร้านหรือจัดคอนเสิร์ตครับมันมาเสียงดังขนาดนี้ให้เช่าร้านกระบุญแล้วนะครับ
โอ้ยพี่ลูกค้าผมจองเยอะ
เราเยอะนี่สุกี้แหละอ๋อจินจุ้ง
ครับ
พี่หลุย
ครับผม
อย่าไปใส่ใจเลยไอเด็กใหม่เพิ่งทำธุรกิจมันเป็นงานหรอกเปิดร้านมามันก็ลนอย่างนี้แหละของผมนี่นะ
ยังไง
เวลาจะทำงานนี่อย่างหุ้นส่วนผมนี่ต้อง delete ตลอดก่อน
ไม่ใช่ research
delete นั่นมันลบทิ้งครับ
หุ้นส่วนผมนี่
ลบที่ไม่ดีออกไปก่อน
ก่อนจะเปิดธุรกิจต้อง research ตลอด
อ๋อ research อาหารนะฮะ
research หมอนวด <laughs> ทุกจังหวัดมาไม่เคยพลาดตรงปกตลอดนี่คนนี้
เราจะอำกันเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
แค่ research พี่มาคุย นี่นายผมก่อนเปิดร้าน
ทำไม
รีเจนซี่มาก่อนเลย
เพื่อให้ได้ feel อะไรของมึงวะ
นี่สุกี้ตีใหญ่ดีกว่า
อ๋อยังไงฮะ
โอ้โหขยายสาขาไปทั่วราชอาณาจักรนะทุกจังหวัดจัดเต็มตลอด
ถูกต้องฮะเพราะว่านี่คือสุกี้ตีใหญ่
ถูกต้องเฮ้ยเดี๋ยวทำหม้องี้เอาหม้อขึ้นมาเดี๋ยวลูกค้าเข้า
มันเป็นเด้งตอนไหนอะ
แล้วไม่มีเสียง เฮ้ยโอ้โห
หนักอยู่อาจารย์
เฮ้ย
คุณเปิด
พี่ของเขาสุกี้ตีใหญ่แล้วเราอะจะเปลี่ยนจากสุกี้จินจุ้งไปอะไรพี่
เป็นตีใส่หด
สุกี้ตีใส่
ไอ้แม่งเหม็นทั้งร้านเลย
มีสโลแกนไหม
สโลแกนร้านตีใหญ่สุกี้ตีใหญ่มีว่า
อร่อยให้6สกปรกให้10
ไม่ใช่ดิเพลงร้องอะไร
อ๋อโอเคโอเค
แล้วยังไงคุณร้านเดียวกันป่ะเนี่ย
ร้านเดียวกัน
ขอสโลแกน
ร้านเดียวกันนะฮะ
ก็ตอนซ้อมมันก็เล่นอันนั้นที่พอเอาจริงสกปรกให้6อะไรก็
หยอกให้หยอกหยอก
เดี๋ยวรอลูกค้ามาก่อนเนี่ย
พี่ครับร้านผมสโลแกนสุกี้อัปโถพี่เปิดร้านมันต้องมีสุกี้จินจุ้งสโลแกนคือ
ไม่กินไม่อยากมาแวะมาดูกระชาก็ยังดี
แน่ลูกค้าเราจะได้ยิ้มและกินได้เยอะ
แต่นี่ฮะสโลแกนร้านเราครับสุกี้ตีใหญ่
ถึงท่านไม่ได้มาเที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี
ห้องน้ำเราสะอาดแน่นอน
พี่ครับถ้าลูกค้าไปแล้วไม่ติดใจผมจะเปลี่ยนสโลแกนให้
เอามีอีกเหรอ
สโลแกนสุกี้จินจุ้งของเราว่า
ไม่กินไม่ว่า ไม่ยุ่งมุ่งถือตะกร้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูพังหมดเลย
เอสโลแกนคุณกระท่อกระแท่นนะฮะ
ของเรามีเพลงร้องนะ
มีเพลงร้องด้วย
สโลแกนคุณมีเพลงด้วยเหรอ
มีเพลงร้อง
อ๋อเพลงโฆษณาเลย
พร้อม3 4ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณพวกเราทำสุกี้ตีใหญ่หากท่านมาเราก็ขอบคุณอาหารของเราก็แพงชาร์จก็แพงแล้วคุณแอร์ก็ไม่ค่อยเย็นไม่จำเป็นไม่ต้องมาหรอกคุณ
โอ้โห
พี่ครับอยากจะบอกว่า
ไอ้เฮียเนี่ยเขายอมเรามั้งไหมเนี่ย
เขาก็มีเอาไอ้คุณอย่าขวางเขา
นายผมนี่ฮะส่งร้านส่งรูปแบบร้านเนี่ยไปให้ยังโอมแต่งเพลงให้ฮะ
ยังโอม
แต่งเพลงโปรโมทร้านสุกี้จินจุ้ง
พี่อยากฟัง
โย่เราเอาไปกินกุ้งยุ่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 งจังเลยไอ้เฉยเมยมากินไอ้จีนจุ้งยุ่งยุ่งยุ่งเฉยเมยจังเลยฮะกินทำไมอ่ะกินทำไมกินทำไมเฮ้ยผมอยากกินอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งสุกี้จีนจุ้ง
เอาเพื่อนเพื่อนกูก็มุ่งจินจุ้งใครจะยุ่งก็ยุ่งแต่กูชอบสุกี้จินจุ้งเนี่ยครับผม
ลูกชิ้นปลาครัวอร่อยแรงสาดปกกระหม่ำ
แล้วก็มีแบบเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยครับถ้าผู้ใหญ่มาผมก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่ง นะแบบสุกี้จินจุ้งลูกทุ่งลูกทุ่ง
อ๋อลูกทุ่งก็มีอ่ะเออนิดนึง
โชคดีครับที่มากินจินจุ้ง แค่นี้ฮะ
แค่นี้
ไอ้นั่นช้า เพลงช้า เพลงเร็วเพลงเร็วกระตุ้นลูกค้า
เร็วเพื่อเรียกลูกค้าเข้ามาหาเรา
3 4วิ่ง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 มากินสุกี้ตีใหญ่ พี่ครับ ผมถามหน่อยดิ
อะไร
แถวเนี้ย มีมนุษย์เดินบ้างไหม
ไม่ใช่
เปิดมานี่จะใกล้ จะปิดร้านอยู่แล้วกูยังไม่เห็นลูกค้าเข้ามาเลย
จริงแล้วผมให้คุณมา2ร้านเนี่ยเพื่อต้อนรับแขกพิเศษของผม
แขกพิเศษใครกัน
อ้าวคนเด่นคนดังในสังคมเมื่อเขามากิน
เจมาคา
ไม่ใช่ครับ
คนแทงสนุกอ่ะ
คนแทงสนุก อ้าวพี่หนึ่งสวัสดีครับ
เฮ้ย
พี่
เดี๋ยวก็ไม่มีใครพี่ก็เดินหมุนไปทำไม
พี่เหน่งเหม่งจ่ายใช่ป่ะ
รู้จักฮะ
อุ้ยสวัสดีพี่ดูรายการตลอดเลยไอ้ที่เขาอำกันจริงป่ะสี่ป๋องร้องทั้งคืนอะไรเนี่ยใช่พี่ป่ะ
ใช่ฮะ
โอ้ยเจอตัวจริงเลยพี่เน่งมาถูกร้านแล้วนี่สุกี้ตีใหญ่ขอแนะนำเลยพี่นั่งได้ตลอดนะกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นจะตักอะไรจะดื่มอะไรขนาดพี่เมานะหลับไปแล้วตื่นมานี่กินต่อได้อีกครับ
อุ้ยสั่งแล้วยังกินต่อได้ด้วย
ใช่
พี่ โอ้โห ใครเนี่ย
พี่เน่ง
เน่งไงเน่งเขาปุ้น
พี่เน่งเข้าป้น อุ้ยพี่
ไปบอกเขาทำให้นี่ดูหน่อยดิอะไรของมึงอะไรของมึงอ่ะกำลังเขาดังมากเลยท่านี้
เอางี้ผมมีโปรโมชั่นถ้าพี่ทำให้เจ้านายผมชอบนะวันนี้เจ้าของร้านผมอยู่ด้วย กินฟรี
กินฟรีเลย
อะไรอะไรอะไรของมึงอะไรของมึง
อะไรของมึงอะไรของมึง
เฮ้ย
พี่ไปกินที่อื่นเลย
แม่
พี่แฟนพี่มาป่ะที่พี่จะหลอกไปเอาที่เมืองกาญอะ
ผู้จัดการอยู่ไหนอะ
พี่มากินร้านผมดีกว่าร้านผมสนุกสบายพี่
เดี๋ยวผู้จัดการก่อน
อะไรครับ
ผู้จัดการก่อน
คุยกับผมก่อนคุยกับผมก่อน
สวัสดีครับ
ผู้จัดการก่อน
เป็นเกียรติมากนะครับพี่คุณเหน่งนะให้เกียรติมานะครับผมเอานี่ชาบูร้านหมูกระทะมาให้ได้แบบเอาเต็มที่เลย
เดี๋ยวพี่หมูกระทะตรงไหน
อ๋อสุกี้สุกี้ครับสุกี้
นี่คุณดู
นี่เป็นสองแบบ
ทำไมปล่อยให้มาอำผมได้
อ๋อผมขอโทษให้น้องๆจะไปอำพี่เขาตอนพี่เป็นซูเปอร์สตาร์นะฮะ
ต้องการเวลาส่วนตัว
พวกผมอำแค่นี้พี่ทำไปขึ้นทีนั่นทำเฟซอวตารมาด่าพี่พี่ไม่เห็นโกรธเลย
รู้ด้วยเหรอ
รู้สิ
ใจเย็นนี่
อีโรคจิตนะ
อันนี้แนะนำร้านก่อนนี่ร้านตีใหญ่
ตีใหญ่ครับ
ทางนู้นร้านจินจุ้งครับเป็นแบบระบบสายพาน
ของผมนี่พี่น้ำซุปหมาใน
หมาล่า
น้ำซุปหมาล่า
ไอ้นี่แค่น้ำซุปหมาล่านี่ฮะน้ำซุปหมาสีแม่มึง
น้ำซุปอีสาน
แซ่บฮะมันแซ่บครับ
แซ่บมันนัว
ครับผม
ร้านผมดีกว่ามีเส้นมันด้วย
แต่เส้นมันผมไม่ได้มันธรรมดา
นั่งดูเลยนั่งดูเลยพี่
เส้นมันนะ
มันขนาดนี้พี่
โอ้โหดนตรี
นี่
มันนะ
เต้นอยู่คนเดียวเลยมึงไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย ปล่อยกูสับอยู่คนเดียว
พี่เหน่งครับลุกมานี่เลยครับ
ขนาดเส้นยังมันขนาดนี้น้ำซุปนี่ไม่เต้นหน้านาคเลยเนี่ย
อุ้ยพี่เหน่งเขาคุยตรงนี้ดีกว่าพี่เหน่ง
พี่เหน่งทำหนักอะ
ต้องไปคุ้มหน้าน้องหน้าพี่เหน่งมันไม่มีประโยชน์อะไร อันนี้ดีกว่าแน่ๆไอ้นั่นน่ะมันน่ะโอ้โหเต้นไปแป๊บเดียวกินไปจุกก็ได้เส้นมัน
เต้นไปด้วย
นี่ฮะไม่ต้องฮะของเราเปิดเพลงคลอไปด้วยครับทานไปด้วยเปิดเพลงคลอไปด้วย
เพลงอะไรครับ
วันยันค่ำรอคอยใจลอยล่องลม
รอน้องกลับมา
อ่ะใช่ครับ
ถ้างั้นรอผมกลับก่อนแล้วพี่ค่อยร้องได้ไหม
ในร้านก็ร้องได้แค่คนเดียวสิคนนั้นร้องได้ป่ะ
ได้ฮะ เวอร์ชัน
ทุกเวอร์ชั่นครับผม
ได้หมดครับ
ร้องโชว์แขกเลย
รอน้องกลับนะ
ไว้วันจะค่ำรอคอย
ยังคือผมจะแรปมาก่อน
โอเค
แรปมาก่อน
3 4
รอน้องกลับนะรอน้องกลับมาเอ๊ะเธอจะมาเมื่อไหร่เธอกลับมาเมื่อไหร่ แม่เอวก้มตารอเธอล่องมาใจลอยล่องไปอูแว่
เซอร์ไพรส์ลูกค้า
พี่ครับ ร้านผมลูกค้าระหว่างนั่งทานอยู่ ถ้าเครียดมาแล้วก็เรามีเพลงบำบัด
เฮ้ยมันเป็นไงอะ
พี่ฟังแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมีชีวิตและมีกำลังใจสู้ต่อในวันพรุ่งนี้
อย่างนี้พี่ต้องฟังนะครับ
พี่ครับพี่นั่งเลยพี่นั่งเลยพี่นั่งพี่นั่งดีๆพี่นั่งเลยพี่นั่ง โอเคพี่ เครียดเรื่องอะไรอยู่นึกออกมา
ปล่อยใจไปตามสบายตามเสียงเพลงผมนะพี่นะมาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวรับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวไม่ทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีดูสิหายไปวิ่งไปวิ่งไปไม่ทันใจควบกลับกลับกลับ
เป็นไงพี่มีกำลังใจอยากจะวิ่ง วิ่งแบบไหนอีก
กินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตกใส่แมวแมวเป็นลมแมวเป็นลมเอายาดมยัดใส่ตูดแมว
มีแบบทำฮาด้วย
อาจารย์นี่เขามีระบบสายพานฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ไหน
นี่ครับของเราไม่ใช้ระบบเสิร์ฟครับเราใช้ระบบแบบวัฒนธรรมญี่ปุ่น
อะไร
เราใช้แบบสายพานฮะ
สายพานอะไรเนี่ย
มอไซค์ฮะ
แล้วมันใช้ยังไงกินยังไง
อ้าวของผมนี่ลูกค้าผมเลยเยอะมากเวลาสั่งแต่ละทีเนี่ยลูกค้าได้ไม่ต้องรอนานเด็กเสิร์ฟอยู่ในครัวมีหน้าที่วาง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 อย่างเดียวแล้วต่อกับสายมอไซค์ฮะ
ครับผม
ต่อตรงกับมอไซค์แล้วบิดแล้วปอนพี่หยิบให้ทันแล้วกัน
มันจะหมุนเหมือนรถไต่ถังเลยพี่
ผักบุ้งนี่ปลิวพับ
พอเถอะครับพี่เน่งครับเชิญตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ
เด็กๆ
มาดูอันนี้ฮะพี่เน่งครับ
พานเลยนะ
เชิญครับพี่ร้านของผมนี่นะฮะอยากจะบอก เดี๋ยวนี้ไม่เล่นเดี๋ยวนี้ไม่เล่น พอแต่งรอแล้วไม่เล่นอะไรแล้ว
เด็กๆฮะ
นี่ครับพี่เน่งครับ
นี่อะไรฮะ
เป็นการเสิร์ฟแบบว่าใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟครับ
หุ่นยนต์เสิร์ฟเหมือนร้านใหญ่ๆอะนะ
ใช่ครับผม
ไหนๆขอดูหน่อย
โชว์พี่เขาหน่อย
เตรียมนี่อิ่มหนำสำราญพี่ ไป
หนักหักหนักหัก
เนี่ยเราอย่างหยิบแล้วปุ๊บมันก็ถึงได้แต่อย่างนี้เลยครับ
นี่วันนี้ผมจะได้กินใช่ไหมฮะ
ได้ดิฮะเสิร์ฟแบบหุ่นยนต์
มันติงต้องไปหรือเปล่าครับผมวอนนะตอนนี้ผมวอนพี่รู้ไหม
พี่วอนก็ต้องกินนี่เลยจะได้หายวอน
ผมไม่ได้หมายถึงวอนอย่างนั้น อ้าวแล้วพี่เด่งวอนอะไรพี่
อยากกินอาหารวอนอาหารนะ
ผมวอนผมอยากกินเบียร์
แล้วคนบ้านป้าไม่อยากกินเบียร์เข้ามาในบูธโตโยต้า
ถือว่าพี่ผิดนะพวกผมเนี่ยอุตส่าห์นำเสนอพี่ผมเสียค่าเวลาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่อย่างน้อยเข้ามาแล้วชิมของพวกผมสักหน่อยก็ยังดี
ผมไม่กินผมจะกินกับแก้มกินกับเบียร์
พี่
ตีใหญ่ดีกว่าพี่
ร้านผมหมูสดจริงพี่
มันจะจริงเปล่า
อ่ะพี่ลองกินดูสิอ่ะเนี่ย
จากวันไหนเนี่ย
สมมติอ่ะพี่อยากจะหน้าใสๆลองสิวเซียนไง พี่
ทำหน้าได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
พี่มาทิ้งไว้เลยหมูผมว่าหมูบริสุทธิ์
รู้ได้ไง
จริงๆอ่านเดี๋ยวพี่เอา
หมูบริสุทธิ์เป็นหมูตัวเมียไม่เคยผ่านหมูตัวผู้ถ้าผ่านหมูตัวผู้ตูดหมูจะบาน ปลาร้านผมเป็นปลาตัวเมียปลาสดๆปลาบริสุทธิ์ไม่เคยผ่านปลาตัวผู้
ถ้าผ่านตัวผู้
ตูดปลาจะบาน เด็กเสิร์ฟผู้หญิงร้านผมไม่เคยผ่านตัวผู้
ถ้าผ่านตัวผู้
ตูดเด็กเสิร์ฟจะบาน โอกาสหน้าพบใหม่สวัสดีครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ